แอดมินไม่รันเลขเลยเนี่ย รันหรือยังอ่ะแอดมินรันเลขแล้วโอเคขอบคุณแอดมินครับขอบคุณพี่ปอด้วยอ่ะ มาดูออมสินก่อน
คนดูหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคนแล้วครับ
แคปได้เลยนะครับแคปแล้วบอกว่าออมสินขอบคุณสะ ออมสินขอบคุณค่ะครับ อันนี้เป็นเลขออมสินนะครับทักแล้วโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไปเลยไม่ต้องรอตอบนะครับเพราะว่าถ้ารู้ราคาอยู่แล้วโอนเลยฝนลิ้นบอกว่า เมืองเมืองสภาพอากาศกันนะ
บอนะ
ฝนตกอยู่นี่ได้อยู่หนองกรุงศรีนี่
เออ
เป็นไง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สี่ทุ่ม
มีฝนมีฝนมาต่อเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อวัดดวงกัน
สี่ห้าสิบเอา
นั่นฝนนินฝนนิน ฝนนิน ฝนลินฝนลิน
มันหมอก
มะนาวหมอก
ไม่ขายเลย ไม่ได้
บ่ คันลิ้นมันต้องมีลมดอกวะ อ่ะออมสิน
ผมว่ามันเห็นมันขายเหรอ
ฮะ ได้อยู่เนาะได้อยู่อ่ะ ดูท่าว่าฝนกำลังลงเม็ดนะครับอาจารย์น่าจะ เปียกนะวันนี้ก็
เดี๋ยวนี้นะ
ตัว ตัวจะไม่หลุด
อ่ะเดี๋ยวเราไปแคปรัฐบาลไทยกันเอาชุดเม็ดเดียวก่อนฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับทุกคน ชุดเม็ดเดียวนะครับ แคปแล้วบอกว่าเม็ดเดียวขอบคุณค่ะเม็ดเดียวขอบคุณครับ คนหนึ่งหมื่นกว่าคนใครยังไม่แชร์แชร์ให้อาจารย์น๊อตตี้แล้วกดติดตามเพจด้วยนะครับฝากไปติดตามช่อง TikTok ด้วยนะครับ TikTok อาจารย์น๊อตตี้ชื่อว่าอาจารย์น๊อตตี้ใหม่และอาจารย์น๊อตตี้สองสองช่องนะเป็นช่องใหม่นะครับไปติดตามด้วยเลยวันนี้เราให้ห้าสองห้าเก้าตรงๆเลยนะครับเม็ดเดียวสามตัวตรงด้วยเข้าไปดูนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันใครอยากเข้ากลุ่ม วี พี พิมพ์คำว่าสนใจ พิมพ์คำว่าสนใจแล้วมาบูชาธูปชุดละร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้เข้าครับถ้ามีทุนก็ตะกรุดปู่เวสสี่เก้าเก้ากำไรห้าเก้าเก้า อ่าเหรียญรวยล้นฟ้าด้วยหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับทักมาได้เลยอันบูชาอันไหนก็ได้เข้าหมดนะครับแถมธูปแถมสติ๊กเกอร์ตั้งแต่ปู่เวสขึ้นไปนะครับผมเนาะ ในห้อง วี พี มีแนวทางได้ไวกว่า ในไลฟ์สดในหน้าเพจนะครับ วันนี้เราเราแตกคือเราแตกกี่งวดแล้วไปเลื่อนดูนะใครไม่รู้จักไปเลื่อนดูก่อนอยากดูประวัติเข้าไปดูในตามรอยนาคา อี พี สิบสามจะมีประวัติอาจารย์น๊อตตี้อยู่ไปดูก่อนได้ไปศึกษาก่อนนะครับ อืม โอเค ชุดเม็ดเดียวอ่ะต่อเป็นเดี๋ยวแคปชุดเต็มต่อนะครับ น้ำปลาร้าลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับได้เข้าห้องเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูชุดเต็มหวยหวยไทยครับ เนี่ยงมาบอก
มามาเท่าไหร่ ลูกน้องเยอะ
นะ หวยไทยชุดเต็มครับ ถ้าแคปแล้วบอกว่ารัฐบาลไทยขอบคุณค่ะรัฐบาลไทยขอบคุณครับขอบคุณดาวนะครับพี่ณัฐิกวัน ใครให้ดาวอาจารย์อาจารย์ไว้ซื้อผลไม้ให้ปู่นะครับอาจารย์ก็จะขอบนปู่ใหม่ถ้าหวยไทยงวดวันที่สิบหกสิงหาหกห้านี่เข้าสามตัวตรงอีก นะครับหรือสองตัวก็ได้แต่เน้นสามตัวนะปู่ลูกจะเอาดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าดอกผลไม้เก้าอย่างแล้วก็พวงมาลัยเก้าพวงมาถวายปู่นะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยครับแคปก่อนครับแคปก่อนเร็วๆแฟนบูชามาแล้วค่ะโอ้ยสาธุด้วยครับ ใครอยากมาหาอาจารย์นะครับตำหนักเราตั้งอยู่ที่บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลก็นามนนะครับถ้าจะมาก็พิมพ์ว่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์พอมาถึงอำเภอนามนค่อย search ว่าตำหนักปู่ใหญ่อจุดน็อตนะครับอืม แคปแล้วเนาะ สวัสดีคนดูหนึ่งหมื่นสองพันคนครับ คนดูน้อยตัวนี้แต่ก่อนคนดูสี่ห้าหมื่นเลยนะทุกวันนี้ดูหมื่นก็บุญหัวแล้ว อ่ะน่าจะแคปกันแล้วแหละ หน้าเฟซใครขอให้ร่ำรวยเงินทองโชคลาภถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับโอ้โหฝนมาแล้วฝนมาแล้วนะทุกคนป่ะฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อันเบิ้งความกันเลยเบิ้งความกันเลยเบิ้งความกันเลยฝนตกแล้ว อันเดี๋ยวอันกลุ่ม วี พี อันแอดมินร้านด่วนเลย อ่าอ่าดูพร้อมกัน ฝนตกแล้วฝนตกแล้วหมื่นสามคน แคปไหมนะแคปแคปหน้าจอให้ด้วย เดี๋ยวได้แคปหน้าจอก่อนอ๋อหมื่นสามเสียบตา โมเมนต์ไอเสียบตาทูบโอ้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในนะครับผม นะเดี๋ยวเราดับเทียนก่อน เก็บ อ่ะธูปปู่เดี๋ยวง่ายก่อนง่ายแตก ออมสินก่อน ติดตามแล้วค่ะโอ้ยดีมาก ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ ออมสินนะครับรุ่นหนึ่งนะรุ่นหนึ่ง รัฐบาลไทย หวยงวดนี้น่าจะเข้าสามตัวตรงอยู่หรอกเพราะว่าผมไม่เคยเห็นนนท์ผมก็ได้เห็น <laughs> สามทุ่มเก้านาทีผมเดินมาเห็นไหนมงคลวะ
ปกติมาตีสองครับ
ตอนแรกว่าถ้านนท์มาตีสามเขาก็ได้ตีสาม อันนี้หวยรัฐบาลชุดเม็ดเดียวครับ เป็นแต่แตกที่ดอกเรื่องว่าเกิดก็เกิดเมื่อนี่เมื่อไงฝนเศร้าตกไหม
ฝนตกเลยเหรอ
เออฝนตกว่าบ่เขาเข้ามาแล้วปูสีนอนวะ
เฮ้ยฝนตกอ่ะ
เมื่อไง เออว่ะ อันนี้ชอบเม็ดเดียวสี่เก้า สี่เก้าห้าก็ตัดทุกชุดนั่นแหละสี่ห้า สี่เก้า สี่ห้า สี่เก้า เก้าห้า สี่หกกันหัวกลับนะครับวิ่งสี่ได้งวดนี้ นะแล้วก็ในชุดเต็มอ่าชุดเต็ม ใครอยากเข้าห้อง วี พี แอดไลน์ที่ อ่าบูชาธูปก็ได้ครับทุนน้อยนะธูปชุดละร้อยเก้าเก้าครับบูชาแล้วดึงเข้าห้อง วี พี มีทุกหวยได้ก่อนเวลา ถ้าทุนเยอะขึ้นมาก็ปู่เวสสี่เก้าเก้านะไปเสริมดวงด้วยนะครับอืม หรืออยากได้กำไรเป็นรุ่นแรกอยากเป็นสิทธิ์ออนอตก็เอากำไรห้าเก้าเก้าอ่าอยากได้เสื้อก็สามเก้าเก้าอันนี้คือราคารวมส่งหมดแล้วนะ อยากได้ดีที่สุดก็บูชาเหรียญครับแต่เหรียญจะราคาสูงหน่อยเนื้อเงินลงยาเนี่ยมี number เนี่ยเงินแท้เนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเลยทีเดียวเนื้อทองแดงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่จะได้เข้าห้องที่ดีที่สุดอืม เก้าห้าอันแล้วค่ะอ้าว นะ ธูปครับธูปนะธูปธูปแคปรูปนี้ดีกว่า เนี่ยผมจะแปลให้ฟังเนี่ยสามสามห้า สามสองห้า สามแปดห้าแปดแปดห้าเนี่ยมันแปลได้หมดนะแต่ถ้าแปลแบบแค่น้อยชุดก็เป็นสามสามห้ากับสามสองห้าทำไมถึงสามสองห้ามันมีสามอยู่สองตัวเนี่ยก็เป็นสามสองห้า นะ สามสามห้าสามสองห้า แล้วก็อย่าลืมชุดที่อาจารย์ให้ด้วยชุดสูตรด้วยอันนี้ธูปก็ซื้อแยกกัน เนี่ยสามสามห้าก็สามสองห้าเพราะมันมีสามอยู่สองตัวนี่ซื้อสามสองห้าก็ได้อืม ซื้อแล้วค่ะสี่เก้าห้าชุดนั้นน่ะน่าเล่นครับชุดสี่เก้าห้านะหรือชุดเต็มก็พยายามติดไว้นะครับอืม ให้ดาวอาจารย์ไปแล้วขอบคุณนะครับนะ สามสามห้าคือเราเห็นสามสองตัวเราจำได้ไหมว่าเลขเราชอบจุดได้หามแล้วเหมือนงวดนั้นเราจุดได้สี่สี่เก้าก็เราก็มาแปลไอ้สี่เก้าเก้าเราก็มาแปลเก้าสองตัวก็เก้าสองเนี่ยอันนี้สามสามเนี่ยก็เป็นสามสองสองสามแล้วก็ตัดสามสองสามห้าสองห้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัดง่ายๆเพราะสามสามมันออกยากอาจจะเป็นเนี่ยสามสองตัวก็ซื้อสามสองอย่างเงี้ยเข้าใจไหมทุกคนอืม แล้วพอเลขออกแล้วก็จะมาดราม่ากันไม่เห็นเลยอยู่ไหนเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ฟังไลฟ์สดไงใช่ไหมเหมือนงวดนั้นเราจุดได้สี่เก้าเก้าอาจารย์เลยบอกว่าซื้อเก้าเพราะว่ามีเก้าสองตัวก็ซื้อเก้าสอง อืม นะเดี๋ยวอาจารย์มาขอขมากรรมนะครับมันจะดึกตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วบางคนก็เขาบอกว่าง่วงนะแต่ละคนนะครับอ่ะเตรียมพร้อมนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ให้ลูกน้องกล่าวตาม เดี๋ยวแป๊บนึง นั่งเข้าเมื่อยจะเข้าป่ะ บทขอขมากรรมจริงๆเอาไปท่องทุกคืนก่อนนอนเลย เราไปตัดเล่นนะธูปปู่ก็จะมีสองสามสองห้าสามห้าแล้วก็สามสามใช่ไหม มีสามอ่านั่นแหละ หรือว่าเนี่ย เม็ดชุดนี้เนี่ยชุดเนี้ย ชุดเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะออกตัวเดิมเนี่ยเนี่ย คนบางคนไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามันออกไปแล้วมันจะออกอีกไหมอืมเชื่ออาจารย์ เนี่ยชุดเต็มก็จะมีพวกเนี่ยสี่หกห้าผมกลับหัวไว้สี่เก้าสามเนี่ยผมกันไว้ วันพระที่แล้วไปปิงปองที่ตำหนักอาจารย์ ได้สามเจ็ดห้าค่ะจัดไปครับ วันพระที่แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาตีปิงปอง